โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาเริ่มการออกแบบตัว Context Menu กันเลยนะครับผมให้เราเปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไปที่หน้าต่าง Toolbox นะ เปิดไปที่เมนู View เลือก Toolbox จากนั้นพิมพ์คำว่าเมนูนะครับ แบบนี้เขาก็จะมีคำว่า Context Menu Strip ขึ้นมานะ เราก็ลากลงมาบนฟอร์มได้เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะกระโดดมาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ชื่อ Context Menu Strip หนึ่ง เมื่อเราคลิกไปที่ Context Menu นะครับเขาก็จะปรากฏรายการให้เราคลิกเพื่อที่จะพิมพ์เข้าไปเนาะเราก็กด Type Here ตรงนี้เลยปึ๊บเมนูแรกนะครับ จะเป็นเมนู Filter เนาะเราก็พิมพ์ไปเลย F I L T E R แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ Enter เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนู Add New ตรงนี้นะก็พิมพ์เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ Enter อ่าเมนูต่อไปเมนู Edit Item นะครับ กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ Enter นะครับ เมนูต่อไปสำหรับลบก็จะเป็น Delete Item อ่าคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ Delete Item Enter นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับจะเป็น Refresh นะฟื้นฟูข้อมูลก็กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์เลยนะ Refresh Data นะครับ เราสามารถที่จะแบ่งหมวดหมู่ของเมนูต่างๆได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงสามเหลี่ยมหัวลงตรงนี้นะครับ เลือกตัว separator นะครับมาแบ่งเนาะจากนั้นเมื่อได้แล้วก็กดลากนะครับคลิกค้างไว้แล้วก็ลากมาแบบนี้นะไปยังจุดที่เราต้องการแบ่งนะครับผมจะกดเลือกมาอีกอันนึงเพิ่มเข้ามาเนาะ separator นะครับจากนั้นก็กดลากผมจะวางไว้ตรงนี้ ก็จะแบ่งประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของการเพิ่มเมนูต่างๆนะ ทีนี้นะครับในตัวอย่างของเราเนี่ยในแต่ละเมนูก็จะมีไอคอนเนาะจากนั้นผมก็จะทำการลากตัว property window มาใกล้ๆเนาะตัวนี้จะได้เพิ่มไอคอนกันได้ง่ายๆนะครับวางใกล้ๆตรงนี้ คลิกที่เมนูแรกก่อนนะครับ filter นะครับ จากนั้นไปที่ image ตรงนี้ กดตรงจุด สาม จุดเพื่อ browse หารูปภาพไอคอนนะครับ จากนั้นก็กด import นะ ในส่วนของไอคอนผมก็จะมีลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเนาะ ให้เราเลือกตัวฟิลเตอร์เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะ all file จากนั้นไอคอนที่มีนามสกุล .ico จะปรากฏขึ้นมานะ ตรงนี้เราเก็บไอคอนไว้ตรงไหนก็เข้าไปที่ตรงนั้นนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเนาะฟิลเตอร์นะครับผมจะใช้ตัวนี้นะไอคอนตัวนี้เราสามารถเลือกใช้ไอคอนอะไรก็ได้นะ ตามที่เราคิดว่ามันสวยนะครับผมเมื่อได้แล้วก็ดับเบิลคลิกหรือ Open กดโอเค ไอคอนก็จะมาปรากฏตรงด้านหน้าแล้วครับตรงนี้จะทำให้เมนูมันดูสวยงามนะครับให้ทำแบบนี้กับเมนูอื่นๆกดตรง add new นะครับ เลือก image เหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมเลยนะครับ add new ผมก็จะใช้ไอคอนตัวนี้นะครับเนี่ยรูปบวกนะครับต่อไปนะครับ edit item สำหรับแก้ไขรายการก็กด image import เข้ามาเหมือนเดิม edit นะผมจะใช้รูปนี้นะครับ เครื่องหมายถูกเนาะดับเบิลคลิกไปเลย โอเคไปนะครับ ต่อไป delete data delete item นะกดที่ image เหมือนเดิมนะครับ กด import เข้ามาเหมือนเดิม เลือกไอคอนที่ต้องการเนาะผมใช้รูปกากบาท โอเคไป สุดท้าย refresh data นะครับ คลิกไปแล้วก็กด image ตรงนี้จุด สาม จุด กด import ไอคอนที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะดับเบิลคลิกไปเลยนะครับงั้นโอเค ตรงนี้เราก็จะได้ตัว context menu ต่างๆ พร้อมกับไอคอนที่สวยงามนะ ตรงนี้จะทำให้โปรแกรมของเราดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีไอคอนก็จะดูเหมือนมันธรรมดาไปนะครับ เราใส่ไอคอนเพื่อให้มันดูสวยงามนั่นเองเนาะต่อไปผมก็จะเก็บตัว property window ไปเนาะ ใช้เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มเมนูเข้าไปนะ ก็แค่มากดตรงนี้ด้านล่างเนาะ context menu strip หนึ่ง กดเข้าไปคลิกขวาคลิกหนึ่งครั้งนะปึ๊บเขาก็จะปรากฏ context menu strip ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะกดตรงสามเหลี่ยมหัวลงเพื่อที่จะเพิ่มเมนูต่างๆได้นะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็น combo box หรือ text box นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเลือกพวกนี้ก็จะสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็พิมพ์เมนูเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่าโอเคครับ ในส่วนของการเพิ่ม context menu ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเขียนโค้ดเดี๋ยวเราไปทำกันต่อในเลคเชอร์ถัดไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ